อ่ะโอเคค่ะพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะ
ครับ
สำหรับงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใครใครก่อนดี
อ่ะท่านก่อนก็ได้ค่ะ
เอ่อจีจี้ก่อนก็ได้ค่ะ ก็สำหรับงานนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็เราได้เป็นเอ่อเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอยู่นะคะ ในสำหรับภาคส่วนไทยในประเทศไทย แล้วก็ในประเทศจีนเรามีเอ่อผู้ชมออนไลน์สตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ล้านสี่แสนกว่าคนนะคะค่ะก็ที่ออนไลน์พร้อมกันล้านสี่แสนกว่าคน แล้วก็เอ่อเรามีห้าแสนกว่าคนที่รอชม live streaming ตั้งแต่สิบก่อนสิบนาทีก่อนเริ่มงานนะคะ
อืม
ค่ะ
พูดถึงสบู่นิดนึงค่ะทำไมต้องเป็นสบู่รังนกคะ
สบู่รังนกเพราะว่าเราเห็นว่าเมื่อพูดถึงรังนกสำหรับเอ่อคนต่างชาติหรือว่าเอ่อโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยจะนึกถึงประเทศไทยก่อนนะคะว่ารังนกจะมาจากประเทศไทยแล้วก็การที่ดื่มรังนกหรือว่ารับประทานรังนกเพื่อบำรุงผิวพรรณเพื่อบำรุงร่างกายเนี่ยมีประวัติอันยาวนานของจีนมาตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วนะคะก็คือตั้งแต่โบราณคดีของจีนเลยอะค่ะก็จะเห็นว่าทางบ้านของเศรษฐีบ้านคนเอ่อคนนายต่างๆนะคะก็เวลาอยากจะให้บำรุงอะไรก็จะมอบรังนกให้ให้ให้ดื่มรังนกไปนะคะแล้วก็เราก็อยากจะมีสกินแคร์ที่ผลิตจากเอ่อผลิตภัณฑ์รังนกแล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันเพราะว่าเราก็เข้าใจว่ามีเอ่อหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะอาจจะวัยรุ่นเนี่ยก็ยังคิดว่าตัวเองยังยังเด็กยังไม่ต้องแบบโดบเอ่อบำรุงขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็สบู่รังนกสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันอยู่กับเราได้ทุกวันค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้คะ
ทั้งสองคนนี้ก็คือภาพลักษณ์กับ character ของทั้งสองคนนะคะก็เหมาะกับ คอนเซปต์ของทางแบรนด์ด้วยนะคะ POYD ของเราอันดับแรกก็คือพรีเมียมคือดูเป็นผู้ดีนะคะแล้วก็ทั้งเอ่อสองคนก็ทั้งเป็นผู้ดีเป็นคนชายนะคะแล้วก็เอ่อผิวพรรณก็ดีแล้วสำหรับที่จะเป็นทุกเพศทุกวัยที่จะใช้ได้เพราะฉะนั้นน้องสองคนเนี่ยก็จะเหมาะสมมากค่ะแล้วก็โดยเฉพาะน้องสองคนเนี่ยผิวก็ดีมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าเห็นว่าปีนี้พิเศษด้วยใช่ไหมคะเป็นการครบรอบสิบปีด้วย
ครบรอบสิบปีด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการครบรอบเอ่อไทยเจรไนกรุ๊ปเอ่อจำกัดมหาชนค่ะ สิบ ปี ค่ะ
ความพิเศษมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับความพิเศษมีอะไรไหมครับ
เอ่อในปีนี้นะคะเราก็จะมีเปิดแคมเปญใหม่อยู่หลายตัวนะคะเพื่อเป็นการเอ่อถือว่าเป็นเป็นซีรีส์ในการฉลองครบรอบด้วยซึ่งหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ปอยด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ก็คือที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่แปดเมษายนคือการทำเอ่อ เอ็ม วี ร่วมกับทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวไทยสำหรับเอ่อภาษาจีนหรือว่าสำหรับให้กับทางตลาดจีนนะคะซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางประเทศไทยจะมีเพลงโปรโมทการท่องเที่ยวที่เป็นภาคภาษาจีนออกมานะคะแล้วก็ในทำนองกับเนื้อเพลงเนี่ยก็จะผสมผสานกลิ่นอายของไทยของเอ่อเพลงลูกกรุงทั้งเอ่อพวกคำศัพท์ง่ายๆที่คนจีนจะรู้จัก เอ่อสำหรับภาษาไทยนะคะเราก็จะใส่เข้าไปในเนื้อเพลงด้วยซึ่งก็ได้รับประสบเอ่อประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกันนะคะก็ ถือว่าเป็นไวรัลในช่วงนี้เหมือนกันค่ะ
มีการวางแผนการตลาดยังไงบ้างคะแล้วก็มีการโปรโมทอะไรยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อการวางแผนตลาดของ POYD Skin ใช่ไหมคะก็เราจะเริ่มต้นที่ทางออนไลน์นะคะแล้วก็เริ่มจากการทำการตลาดที่ที่ประเทศไทยก่อนนะคะแล้วก็เอ่อเราจะ เน้นว่าโปรโมทของไทยไปให้กับทางคนจีนนะคะของที่ดีที่สุดของไทยที่ดีที่สุดให้กับทางคนจีนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเอ่อเปิดขายที่ออนไลน์ของประเทศจีนด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของออฟไลน์เนี่ยแต่ปัจจุบันเราก็จะมีเฉพาะในประเทศไทยก่อนค่ะ
อันนี้มาถามถึงฝั่งพรีเซนเตอร์บ้างค่ะพี่ซีค่ะ NuNew ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการได้มาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์นี้
อืม
รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์พลอยครับ
อืม
ครับ
โอ้
อ่ะรู้สึก
ยิ่งใหญ่มากครับไม่คิดว่าจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ครับ รู้สึก
<laughs>
ยินดีมากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยตอนที่ก้าวเข้ามาในงานก็คืออื้อฮืองานใหญ่มากๆเลยครับก็ต้อง
ใช่อืม
ขอบคุณทางพี่จีจี้ครับแล้วก็ทางแบรนด์
ครับ
POYD Skin ด้วยครับที่
ค่ะ
เลือกให้ผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ค่ะหมอแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ตัดสินใจกันอยู่นานไหมเออตัดสินใจกันอยู่นานไหมคะในการตอบรับเหตุผลที่เราเลือกอ่ะโอเคตอบตกลงกับการเป็นพรีเซนเตอร์นี้
ไม่ได้ตัดสินใจนานแต่เราเขาเรียกว่าอะไรเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกไปเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ลองใช้อย่างต่อเนื่องเรารู้สึกว่าเออมันดีละ
อืม
รู้สึกว่าก็ทางพี่ออฟเองหรือว่าทางลูกค้าก็คุยกันว่าเออน้องบอกว่าใช้ได้ใช้ดีอย่างเงี้ยเราเห็นแบบคุณภาพดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออ ไป
<laughs>
ลุยกันหนูนิวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็ยินดีมากๆครับ
โอเคฝากหน่อยค่ะอ่าฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะ NuNew ค่ะซี
ครับก็ต้องฝาก POYD Skin ด้วยนะครับสบู่ครับผมก็เป็นสบู่ที่มีรังนกเป็นส่วนผสมนะครับก็เขาจะเป็นรังนกเกรดพรีเมียมเลยเขาจะสามารถใช้ล้างได้ทั้งตัวเลยครับทั้งมือทั้งใบหน้าแล้วก็ลำตัวด้วยครับก็จะเป็นการล้างแล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยครับเพราะว่าเขามีรังนกอืมครับ
ใช่ครับผมอย่างที่บอกไปว่าส่วนผสมของรังนกคนไทยรู้จักดีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีคุณภาพมากๆก็อยากให้ได้ลองใช้กันนะครับผมเป็นตัวกระตุ้นแบ่งเซลล์ผิวให้แบบผิวดีขึ้นและชอบตัวแบบกักเก็บความชุ่มชื้นของใบหน้ามันทำให้หน้าเราดูอ่อนวัยแล้วก็ยังมีสรรพคุณอย่างอื่นอีกมากมายนะครับผมก็อยากให้เปิดใจลองใช้ดูว่ามันดียังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะรวมทั้งทั้งพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะว่า เราเชื่อมาว่าคนใช้ครั้งเดียวคนจะรู้สึกว่ามันดียังไงค่ะ
ชอบตรงที่ไม่แห้งตึงนะฮะ
ใช่
กลิ่นหอมมากๆด้วยครับ
ค่ะ
แต่กินไม่ได้นะครับ
<laughs> กินสบู่
<laughs>
หอมหอม
ค่ะโอเค
โอเคครับขอบคุณทั้ง
ค่ะ
ครับ
สามท่าน
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับ
ครับอ่ะ insert นะครับถ่ายรูปครับ insert หน่อยครับ
ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป
ครับ